สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สกสค แจ้งผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดสรรเงินฌาปนกิจกว่าหมื่นล้านบาท พร้อมเดินหน้าพัฒนากิจการชพค และชพส เพื่อบริการสมาชิกที่คงสถานะอยู่ค่ะ ดร.พีรพันธ์เหมรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการสกสค ประธานกรรมการการฌาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือชพค และประธานกรรมการการฌาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาในกรณีคู่สมรสถึงแก่ความตายหรือชพสได้กล่าวว่า ในปีนี้สำนักงานคณะกรรมการสกสค ได้จัดทำงบการเงินของชพค และชพส สำหรับปีสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสนอให้คณะกรรมการชพค และชพส พิจารณาอนุมัติและรายงานให้นายทะเบียนการฌาปนกิจสงเคราะห์ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยปัจจุบันชพค และชพส มีสมาชิกรวมกันมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคน จากรายละเอียดในงบการเงินและรายงานของผู้สอบบัญชีปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสมาชิกของชพค และชพส เสียชีวิตรวม หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้า ราย สำนักงานคณะกรรมการสกสค ได้จ่ายเงินสงเคราะห์ให้แก่ทายาทสมาชิกหรือผู้มีสิทธิ์ได้รับทุกราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก ล้านบาท และจากข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชพค และชพส มีเงินสดและสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นรวมกันทั้งสิ้น หกพันสามร้อยห้าสิบเก้าจุดศูนย์แปด ล้านบาท แสดงให้เห็นถึงฐานะทางการเงินของกิจการชพค และชพส ที่ยังมีความมั่นคงแข็งแรง สร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกชพค และชพส ได้เป็นอย่างดี เลขาธิการคณะกรรมการสกสค ได้กล่าวต่อไปว่าสำนักงานคณะกรรมการสกสค ได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เรียนดีมีความสุขด้วยการพัฒนากิจการชพค และชพส เพื่อบริการสมาชิกให้มีความพึงพอใจ เช่น การเปิดรับสมาชิกเพิ่มเป็นกรณีพิเศษในโอกาสสำคัญต่างๆ การเพิ่มบริการสวัสดิการต่างๆให้ โดยเฉพาะกับสมาชิกชพค และชพส การพัฒนาบริการด้านการเงิน โดยใช้ระบบ เค ที บี Corporate Online เพื่อความสะดวกรวดเร็ว การให้ผู้แทนไปมอบเงินค่าจัดการศพ และเงินสงเคราะห์ครอบครัว การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและภาพกิจกรรมต่างๆในระบบออนไลน์ ทั้งในเว็บไซต์และ ไลน์ โอ เอ เป็นต้น สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะพัฒนาบริการด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพต่างๆ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มีความพึงพอใจและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ด้วยแนวทางการลดภาระดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความสุขต่อไป